ดำสิริจันทรา
ใจของพวกเธอ จะต้องบริสุทธิ์นะสาธุแล้ว
องค์ดำสิริจันทราข้ามวลประชาบูชาโนคุณกับสักการะ
มันจะได้ ของใครของมัน สมบัติของแต่ละคน มีไม่เท่ากัน
บรรทาเทิดคุณราชาไทยแห่งบุญ
ถ้าจะได้ ก็ต้องใจบริสุทธิ์
สิริจันทราราชาไทยแห่งบุญ
สาธุ
ขอให้สำเร็จ
สิริจันทราเอหิสังโฆ
อันนี้สุนจะโซมาเพีย อันนี้โซมาดิพันเปอร์เซ็นต์
ปิโยนาคาเอหิสังโฆ
ถ้ามา สุนมา ให้ทุกคนสำเร็จ
ปิโยนาคา
สาธุ
สำเร็จ
องค์เทวา
สาธุนะคะสาธุสาธุ
สัพพาสิทธิ องค์นาคา สัพพาสิทธิ
สองสามหมู่บ้านทำอะไรก็ให้สำเร็จสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดิบสิบสี่สันบาดาลพุทธันเปิดธรรมังเปิด
อืม
สังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะปู่ให้มาปู่สีหราชสีหนาถ
อืมปู่ศรีหนาถสาธุค่ะ
สาธุ ด้วยเดชแห่งบุญบารมีเด้ออีกอย่างก็ให้เห็นทันโหทันตา ขอให้ทำอะไรก็ให้สำเร็จสำเร็จในชาตินี้ ขอสร้างบุญค่ะสร้างบารมีเด้อปู่
ปู่ศรีหนาถ
ก้อยเอ้ย เอามาอีกเด็กน้อยน้อย เอามาอีกหน่อยหนึ่งเก้า
เอาแค่กัดเอาเรื่องบ่มีมีดอะ
นี่มีได้